ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ พบกับหนูน้ำ ทันสื่อธรรมอุดมโสภกิจ กับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอเชิญชมข่าวจากภูผาฟ้าน้ำห้องเรียนหนึ่งค่ะ
ข่าวแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมณะจากพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ ได้ไปเยี่ยมเยียนพ่อนิทัศน์ ฟักเกต ซึ่งป่วยหนักแต่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ที่หมู่บ้านคำกลาง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับหมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก พ่อนิทัศน์และครอบครัวเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ และช่วยงานการต่างๆของหมู่กลุ่มได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีลูกชายบวชเป็นสมณะช่วยงานอยู่ที่พุทธสถานราชธานีอโศกด้วย เมื่อวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวชุมชนบนดอยแพงค่า หลังจากกลับจากงานตลาดอาริยะ ได้ช่วยกันเก็บบ๊วยมาดองทั้งแบบหวานและแบบเค็ม เก็บมะเขือเทศมาทำซอสมะเขือเทศ เก็บดอกไม้จีนมาตากแห้ง เก็บลูกหม่อนสุกมาหมักน้ำตาลเพื่อส่งชมรเชียงใหม่
เจริญธรรมค่ะ ต่อไปเป็นข่าวจากชุมชนเพชรผาภูมิค่ะ
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมณะจากภูผาฟ้าน้ำ ได้ประชุมชุมชนเพชรผาภูมิ ซึ่งอยู่ตำบลวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ที่ประชุมสมณะได้เน้นถึงความเจริญของชีวิต วัดได้จากความโกรธลดลง ความโลภลดลง ความฟุ้งเฟ้อลดลง เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น ยิ่งมีตำแหน่งรับผิดชอบสูงขึ้น มีอายุมากขึ้น ปฏิบัติธรรมนานขึ้น ก็ยิ่งจะเป็นผู้ที่สามารถน้อมรับฟังคำตำหนิติเตียนจากทุกฝ่าย อย่างได้ประโยชน์ตนและท่านมากขึ้น ข่าวต่อเนื่อง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการทำบุญและฟังธรรมจากสมณะภูผาฟ้าน้ำ อีกทั้งเป็นการทำบุญวันเกิดญาติธรรม และเลี้ยงรับขวัญลูกหลานที่สามารถสอบเข้าเรียนม หนึ่ง ที่โรงเรียนสมาสิกขาราชธานีอโศกได้ด้วย ข่าวจากเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษสาขาภาคเหนือ หรือคกร เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีมงานคกร สาขาภาคเหนือ ได้ลงพื้นที่ บ้านจำตอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เพื่อไปเยี่ยมเยียนศิษย์เก่าที่ทำสัมมาอาชีพเกษตรอินทรีย์ น้องดุลและทับทิม ศิษย์เก่าศรีสะอโศก ผลิตถั่วเน่าแผ่น และแทมเป้อินทรีย์ค่ะ และได้ไปตรวจไร่เกษตรกรที่ปลูกถั่วเหลืองด้วยค่ะ ต่อไปเป็นข่าวเยี่ยมญาติธรรมป่วย เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมณะจากภูผาฟ้าน้ำ ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนญาติธรรม กลุ่มนักศึกษาผู้ปฏิบัติธรรม และรามบูชาธรรม ชื่อน้อยหรือบำรุง ได้ป่วยเป็นมะเร็ง แต่ยังมีกำลังใจดีด้วยวัย ห้าสิบ ปี ซึ่งในสัปดาห์หน้าก็จะมีเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจป้าน้อยบำรุงที่บ้านในตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ป้าน้อยได้ฝากข้อคิดให้กับชาวเราด้วยว่า
ก็ให้ทุกคนอย่าประมาท <laughs> รีบรีบทำความดีค่ะ จะได้ไม่ พอพอนึก พอนึกถึงก็น้ำตาไหลแล้ว บอกไปไม่ได้แล้ว
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ